อุปทูตสหรัฐย้ำว่าการจำหน่ายยุทโธปกรณ์ของสหรัฐให้กับประเทศต่างๆนะครับซึ่งก็รวมถึงไทยบอกว่าใช้นโยบายเดียวกันนะครับก็คือโปร่งใสรับผิดชอบแล้วก็เสียภาษีครับและจนถึงขณะนี้ยังไม่เคยมีการพูดคุยกับทางการไทยเรื่องการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 นะครับ
ค่ะแต่ว่าตลอดสัปดาห์นี้นะคะกองทัพอากาศได้ชี้แจงแผนจัดซื้อเครื่องบินรบใหม่ค่ะภายใต้เหตุผลความจำเป็นแล้วก็ยึดประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนพร้อมเปิดหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ประเทศผู้ผลิตจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรของกองทัพอากาศติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณ Duang tip เยี่ยมพบค่ะ
เหตุเครื่องบินขับไล่ F-16A ฝูงบิน 103 กองบิน 1 ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันอังคารที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ขณะฝึกบินขั้นมูลฐาน และนักบินดีดตัวออกจากเครื่องอย่างปลอดภัย โดยกองทัพอากาศได้ให้ข้อมูลว่าเครื่องบินที่ประสบเหตุเคยประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐมาแล้ว 20 ปี และไทยจัดซื้อเป็นเครื่องมือสองมาใช้งานต่อรวมกว่า 40 ปี ได้ปลดประจำการไปเมื่อปีที่แล้วแต่กองทัพอากาศได้คัดเลือกเครื่องที่ยังสามารถบินได้มาใช้ต่อ สะท้อนถึงความพยายามของกองทัพอากาศในการดำรงขีดความสามารถและสาธิปไตยของชาติ แม้ว่ายุทโธปกรณ์ที่มีอยู่จะใช้งานมานาน ขณะที่แผนการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ทดแทนก็เดินหน้าต่อไป โดยเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศต้องการเป็นเครื่องในยุคที่ 5 ใช้เทคโนโลยีซ่อนพรางจากการตรวจจับเรดาร์หรือที่เรียกว่าสเตลท์ ต้องมีมาตรฐานการผลิตน่าเชื่อถือ ใช้งานอย่างแพร่หลาย สามารถผลิตและนำส่งตามเวลา ก่อนหน้านี้พลอากาศเอกนภาเดช
ช่วยกันทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนศึกษาเล่าเรียน
ทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ แสดงท่าทีสนใจเครื่องบินขับไล่ F-35
ด้วยความขยันหมั่นเพียร
เพราะมีคุณลักษณะสอดคล้องกับที่กองทัพอากาศต้องการ
เปรียบเสมือนต้นไม้ ซึ่งจะเติบโตงดงามได้
ขณะที่นายไมเคิล ฮีท อุปทูตสหรัฐ ระบุว่ายังไม่เคยมีการพูดคุยถึงเรื่องเครื่องบิน F-35 กับเจ้าหน้าที่ทางการไทย แต่ได้ย้ำถึงแนวทางการขายยุทโธปกรณ์ของสหรัฐว่ามีความโปร่งใส รับผิดชอบลูกค้า และผู้เสียภาษีชาวอเมริกัน มีรูปแบบพิเศษที่เรียกว่าการจำหน่ายแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งครอบคลุมทั้งการฝึกอบรม ชิ้นส่วนอะไหล่และสนับสนุนอื่นๆ พร้อมกันนี้รัฐสภาสหรัฐจะมีส่วนในการพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ และไม่ว่าเครื่องบินขับไล่ F-35 จะมาเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพอากาศหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่กองทัพอากาศจะต้องรับมือคือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และการตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการจัดซื้ออาวุธ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจและข้อจำกัดด้านงบประมาณ ทำให้กองทัพอากาศได้ออกแถลงการณ์ย้ำถึงการจัดซื้อเครื่องบินใหม่ที่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติด้วยเช่นกัน Duang tip เยี่ยมพบไทย PBS รายงาน